สวัสดีครับ พบกันกับ Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับผมนะ วิดีโอนี้ก็จะเป็น Clear Stage Mission ของภาค เซเว่น กันต่อนะครับผมนะ ก็อันนี้จากคราวที่แล้วนะครับผมก็ Clear Stage Mission มาถึง Mission สิบเอ็ด กันไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะ มากันต่อนะครับผมนะ ก็จะขอสรุป mission สิบเอ็ด ก่อนนะครับผมนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปต่อกันที่ mission สิบสอง กันเลยนะครับ อันแรกคือเอาชนะ โดย life point เหลือ สามพัน หรือต่ำกว่าโดยใช้ตัวละครโรมินนะครับผมนะที่ สอง คือทำการอัญเชิญ Ace Monster นะพีมากีตาร์ The Shining Superstar หนึ่งครั้ง โดยใช้ตัวละครโรมินเช่นกันนะครับ อันที่ สาม คือทำการอัญเชิญ monster แบบสังเวย สิบ ครั้งในโลกนี้นะ แล้วก็ ทำ damage จากการ battle นะครับผม สามหมื่น สะสมนะ สามหมื่นเจ็ดพัน แต้มนะครับผมนะก็เรียบร้อยกันไปนะฮะ ทีนี้เราก็จะไปต่อกัน ที่ mission สิบสอง กันนะครับ โอเคครับ mission สิบสอง นะฮะ อันแรกคือ เอาชนะ อ่ายูกะเลเวลสามสิบ นะครับผมติดต่อกัน สอง ครั้งนะครับ อันที่ สอง คือทำการอัญเชิญ monster แบบสามเวยสามครั้งใน หนึ่ง duel นะครับผมนะ อันที่ สาม คือทำการใช้ ยิงเอฟเฟกนะครับผมด้วยเอฟเฟกนะ ไม่ใช่ Battle Damage นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะฮะ อันนี้แบบสะสมได้นะครับผม แล้วก็อันที่ สี่ ก็คือเอาชนะ เจ็ด ครั้งนะครับ stage mission นี้จะเริ่มมี effect damage บ้างแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย effect damage ในการ์ดของภาคเซเว่นเนี่ย มันจะมีเอฟเฟกจากมอน นะครับ แล้วก็เป็นการ์ดจากเวทมนต์กับกับดักทีนี้ เอ่อพวกเนี้ยเราจำเป็นต้องซื้อ เอ่อของ นะครับ อันนี้จำเป็นจริงนะ เพราะว่า การ์ดที่เอฟเฟกยิงเนี่ยมันมีน้อย นะ มันมีค่อนข้างน้อย ถ้าแบบ monster effect ยิง damage จริงก็จะมีใบนี้ครับ ที่ยิงตูมเดียวพันห้านะครับ ซึ่ง ถามว่ายากไหมมันก็ยากอะ่ะ เพราะว่ามันมันมันต้องการฝ่ายตรงข้ามเนี่ย life point มากกว่าเรา สองพัน นะครับ มันถึงจะยิงใส่พันห้าได้นะครับ นะแล้วก็การ์ดยิงที่เป็นประเภทอื่นๆที่เป็นเวทมนต์เนี่ยก็จะเป็น หลักๆเลยเนี่ย เวทยิง life point สองร้อยอะไรพวกเนี้ย นะครับ ซึ่งใน starter เนี่ยเราไม่มี ไม่ใช่ main box เนี้ยไอ้บล็อกของเซเว่นเนี่ยมันจะไม่มีนะครับ อันนี้ผมบอกว่าลำบากหน่อยนะครับนะ อันนี้ต้องบอกว่าทำใจหน่อย มันจะลำบากตรงนี้นะครับ นะ infect นะครับ อ่าใบนี้ฮะ แต่ใบนี้จะยิงได้ทีละสองร้อยซึ่งเป็นการ์ดจาก starter deck นะครับ เป็นการ์ดจาก starter deck ของตัวละครหลักๆนะครับ ผมก็มีของยูกะมีของลุกนะครับผมนะ แล้วก็ได้จากรางวัลอ่า duel ของยูกะนะครับ เป็น normal นะ ก็จำเป็นต้องใส่ครับ อันนี้ ผมว่าจำเป็นต้องใส่ ไม่ใส่ไม่ได้ นะครับ เพราะว่ามันบังคับยิงเนาะ แล้วคือเราไม่มีการ์ดที่จะยิงเนี่ยก็จริงๆผมว่าจำเป็นก็ใช้ของลูมินไปก็ได้นะครับ skill ของ Rush on Prima Guitar นะเพราะว่านางเนี่ยจะมีเสกใบนี้มาได้ นะครับ ใบนี้เสกมาเนี่ยมันจริงยิงพันห้าได้ถ้า life point เรา ห่างกับเขา สองพัน นะครับ นะ ก็อันนี้ผมแนะนำว่าเล่นมือไปดีกว่า นะครับแล้วก็ mission เอาชนะยูกะสองครั้งต่อติดต่อกันนะเลเวลสามสิบอันนี้จะเริ่มบังคับมานิดนึงแล้ว นะครับ ก็เริ่มปรับระดับความยากมาหน่อยหนึ่งแล้วนะครับผมนะ อันนี้บอกไว้ก่อนเลย ว่า ก็คือถ้าจะลุยจริงๆก็ต้องเปิดบล็อกนะ นะครับอันนี้ผมก็พยายามเปิดหาอยู่นะเพชรไม่พอเพชรไม่พอใช้ การยิงมาละ มันยิงก่อนละมันยิงเราก่อน เฮ้ย เอาว่ะ มันยิงเราก่อน <laughs> นะครับนะ เอายิงมันคืนบ้างสิ ครับ ก็ บำลายนิดหน่อย อันนี้ยอมโดนครับยอมโดนอัดไปก่อนนะเพราะว่าเผื่อจะมี จั่วได้ตัวเอ่อ เลเวลเจ็ด สองพันสามตัวนั้นนะครับ โอเค ก็ นิดๆหน่อยๆผ่านไป แต่ถ้า life point เราต่ำกว่าพันหนึ่งเนี่ยเราจะค่อนข้างเสี่ยงอยู่ พอสมควรนะ ตี auto ไปก่อน นั่นไง เราจะมีโอกาสเสี่ยงที่ บอทเนี่ยมันจะยิงการ์ดเราทีนี้เนี่ย หลักการในการ ในการลด life point อ่ะคือ life point เราควรจะลดได้แต่ว่าไม่ควรจะลดเกินประมาณสัก สองพันห้าร้อย เพราะว่าบอทมันจะมีการ์ดยิง life point เราค่อนข้างเยอะอยู่ เมื่อกี้มันมีมอนที่มันยิง ยิงเราเอ่อพันสอง อย่างน้อยควรสงวน life point สักประมาณพัน สองพันถึงสองพันห้าเอาจริงๆนะ ผมว่าต้องสงวน life point สองพันถึงสองพันห้า ไม่งั้นลำบากไปอีก เนี่ยคือ มันลำบากนะจริงๆก็ค่อนข้างลำบาก อันนี้คือพลาด อันนี้คือพลาดเรากะ life point พลาดไปอยู่ โอเค เราก็ life point โดนอัดไปเยอะพอควรนะฮะ ทีนี้ก็ผมจะ ใช้เอฟเฟก ของตัวนี้ยิง effect damage นะครับ พันห้า นะครับ อืม อ่ะตี auto ไปก่อน ไม่เป็นไรเราโดนยิงอัดในพอยไม่เป็นไร นะครับ อ่ะก็เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้จะได้ ในส่วนของเอ่อยิง effect damage พันห้า แล้วก็ลง monster แบบสังเวยสามครั้งนะครับ นะ นะครับลงสังเวยสามครั้งในหนึ่ง duel นะครับผมแล้วก็ทำ damage จากเอฟเฟกเนี่ยพันห้านะครับ เอาใช้การยิงเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายอยู่นะครับ ที่เหลือก็เอาชนะยูกะเลเวลสามสิบต่อกันนะครับผมติดต่อกันสามครั้งแล้วก็ชนะเจ็ดครั้งในโลกนี้นะครับก็อันนี้เดี๋ยวผมจะ เคลียร์บอท auto ให้จบนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะจบวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ mission นี้ยังไม่ยากเท่าไหร่แต่ก็เริ่มปรับระดับมาหน่อยหนึ่งแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจบอันนี้เนี่ยผมจะไป ปลดล็อกตัวละครในภาคเวนส์กัน ต่อนะครับผมนะจะเหลือค้างอยู่สองตัวที่ผมยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำเคลียร์ปลดล็อกนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปทำปลดล็อกตัวละครมานะฮะแล้วอาจจะทำสลับกับ เคลียร์ stage mission มาด้วยนะครับ <coughs> เดี๋ยวคือเราจะทำสลับกัน นะครับ จะมีทำสลับกันไปกันมาบ้างนะครับผมนะ ก็ในของเวนเนี่ยผมจบแล้วเนี่ยก็จะกลับไปเซลต่อนะครับ แล้วก็ย้อนไป ไฟดีนะครับ นะย้อนไปจนถึงภาคแรกนะครับผมนะในส่วนของผมที่วางแผนจะทำตรงนี้นะครับผมนะก็โอเคครับสำหรับ mission สิบสอง ก็เดี๋ยวขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยววิดีโอหน้านะครับผมก็เดี๋ยวผมจะไปทำปลดล็อกตัวละครของภาคเวนส์ก่อนนะครับผมนะก็น่าจะเป็นในส่วนของ Blue Angel ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปปิดท้ายกับ Revolver นะฮะผมนะสำหรับวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวขอจบเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับผมนะสวัสดีครับ